สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันครับ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มดังนี้
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนดลโพธิงามเลขที่3ขอไข่เปอร์ครับ
สวัสดีครับ ภัทรเสนาวงศ์อู่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมณีพัฒน์วรรณสินซินค่ะ
การทดลองที่1ของผมลาวาแลมป์เราไปดูกันเลยครับ และนี่คืออุปกรณ์ของการทำลาวาแลมป์นะครับ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ 1. เม็ดฟู่ 2. สีผสมอาหาร 3. ขวดโหลที่ใส่น้ำไว้แล้ว และ 4. น้ำมันครับ วิธีการทำนะครับ คือเรามีน้ำอยู่1/3ของขวดโหล แล้วเราก็จะเติมน้ำมันลงไปอีก2/3ของขวดโหลนะครับ
น้ำมันกับน้ำจะเริ่มแยกชั้นกันแล้วนะครับ เราจะเทน้ำมันเพิ่มเป็น2/3ของขวดโหลครับ วิธีการทำอันดับที่2นะครับ เราจะหยดสีผสมอาหารที่เราผสมไว้กับน้ำไว้แล้ว หยดใส่ขวดโหลที่มีน้ำมันและน้ำครับ เราจะหยดช้าๆนะครับ เราจะหยดไปเรื่อยๆตามความต้องการของเรานะครับ ว่าเราจะอยากให้มีสีกระจายมากหรือน้อย ถือว่าเราจะพอแค่นี้นะครับ
ต่อมาเราจะใส่เม็ดฟู่ลงไปนะคะ
ใส่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเม็ดฟู่กำลังจะทำให้สีของเรา ลอยตัวขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลยครับผม
โอ้โห มันสุดยอดมากเลยค่ะ
เห็นไหมครับ สีสามารถลอยตัวขึ้นมาข้างบนแล้วก็กลับลงมาสู่ข้างล่าง สวยจริงๆครับ
มันสวยมากเลยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรล่ะอู
ครับ เพราะว่าเม็ดฟู่นะครับทำให้สีผสมอาหาร แตกตัวขึ้น ไปหาความหนาแน่นน้อยครับ แล้วก็จะตกลงมาข้างล่างครับ ตอนนี้ก็สีตีกันสุดฤทธิ์เลยครับผม ตีกันเยอะมาก นี่ก็คือการทำการทดลองลาวาแลมป์นะครับ ขอบคุณครับ
การทดลองที่2นะคะ คือสีเต้นระบำบนนมค่ะ เชิญไปดูกันเลยค่ะ การทดลองที่2นะคะ คือสีเต้นระบำบนนมค่ะ โดยอุปกรณ์ดังนี้ 1. นมค่ะ 2. ถาดรอง 3. สีผสมอาหารสีเขียวและสีแดงค่ะ และน้ำยาล้างจานนะคะ ต่อไปเป็นการใส่นมลงในถาดนะคะ
เราจะบีบนมนะครับ ลงไปในถาดให้เต็มถาดเลยครับ นมแตกครับ หมดกล่องเลยครับ เจ็บนมครับ เอานมหลุดครับ ขอบคุณครับ เราจะเทสีลงไปบนนมนะครับ เทช้าๆครับ เราก็จะเทสีแดงลงไปบนนมครับ ครับ เมื่อเราเทสีเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาคัตเติ้ลบัดจุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปบนสีครับ แล้วก็สีก็จะเกิดการแตกตัวครับ
เห็นไหมล่ะคะ มันสุดยอดมากเลยค่ะ
ครับ การทดลองนี้นะครับ เป็นการทดลองของแรงตึงผิวครับ ซึ่งในนมเนี่ยจะมีโปรตีนและไขมันครับ ซึ่งน้ำยาล้างจานเนี่ยจะขจัดคราบของไขมันครับ โดยทำให้ไขมันแตกครับ ครับ พอเราเอาคัตเติ้ลบัดที่จุ่มนมออกแล้วนะครับ ยังมีการขยับเขยื้อนของนมอยู่ เนื่องจากว่าน้ำยาล้างจานได้ ลงไปในนมครับ เห็นไหมครับ สียังเต้นระบำอยู่ไปบนนมอยู่นะครับ นมที่ขาว เนียน นุ่ม นวล ครับ ขอบคุณครับ การทดลองอันที่3นะครับ การแยกชั้นสีของน้ำครับ ไปดูกันเลยครับ การทดลองที่3นะครับ การแยกชั้นของน้ำครับ โดยจะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ครับ 1. ขวดโหล 2. น้ำผึ้ง 3. น้ำยาล้างจานที่ผสมสีผสมอาหารสีแดงครับ 4. น้ำเปล่าที่ผสมสีผสมอาหารสีเขียวครับ แล้วก็น้ำมัน แล้วก็แอลกอฮอล์ครับ นี่คืออุปกรณ์การทดลองของเราครับ ครับ เราจะใช้การแบ่งโดยการใช้ความหนาแน่นเป็นการแบ่งครับ ซึ่งจะมีความหนาแน่นมากจะอยู่ข้างล่าง ความหนาแน่นน้อยจะอยู่ข้างบน ซึ่งเรามีน้ำผึ้งที่มีความหนาแน่นมากที่สุด และจะมีน้ำยาล้างจานที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำผึ้ง และเราจะมีน้ำเปล่าที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำยาล้างจาน และเราจะมีน้ำมันที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ และเราจะมีแอลกอฮอล์ที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันครับ ซึ่งความหนาแน่นมากก็คือน้ำผึ้งจะอยู่ข้างล่างสุด และจะอยู่ข้างบนสุดก็คือแอลกอฮอล์ครับ ไปดูการทดลองของเราได้เลยครับ ครับ เราจะเทน้ำที่มีความหนาแน่นมากที่สุดก็คือน้ำผึ้งนะครับ เราจะเริ่มเทลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นน้ำยาล้างจานที่เราผสมสีผสมอาหารสีแดงลงไปครับ เพื่อให้เกิดความแตกต่างของสีมากขึ้นครับ เราจะเทแล้วนะครับ เราจะใช้การเทแบบเบาๆนะครับ แบ่งชั้นกันไหมเอ่ย ครับผม แล้วเราก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าในขวดนี้จะผสมสีผสมอาหารสีเขียวครับ เราก็จะเทลงไปอย่างช้าๆนะครับ แยกชั้นกันไหมนะ ถือว่าแยกนะครับ แต่ว่าที่สังเกตเห็นได้ยากเนี่ย เพราะว่าเราผสมน้ำเปล่าซึ่งเป็นสีเขียวครับ ซึ่งอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ แต่มันก็แยกชั้นกันครับ ต่อไปนะครับจะเป็นน้ำมันครับ เราก็จะเทอย่างช้าๆนะครับ ครับผม จากการสังเกตนะครับ เราผสมสีซึ่งมีความใกล้เคียงกันจึงมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ต่อไปจะเป็นแอลกอฮอล์ครับ ครับผม เราจะดูได้ว่าจะมีการแยกชั้นเป็น 5 ชั้นนะครับ ซึ่งจะแยกเป็นสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีออกดำๆหน่อยนะครับ นี่นะครับคือการแบ่งชั้นของสี ซึ่งอาจจะไม่ชัดเจนมากนักนะครับ
Bitch better have my money. Bitch better have my money.
Pay me what you want it. Bitch better have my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 .